สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่นของสะสม Majorette กันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คิดจะเปิดลายนี้เลยนะ แต่ว่าพอเห็นมีคน รีวิวครับ ผมก็เลยโอ้ นี่มันน่าเก็บที่ระลึกเหลือเกินนะ ก็คือ Majorette อะครับ ไปทำ co กับตัวรถคอก Transporter นะ วัยรุ่นสร้างตัวครับเรียกว่าเป็นกิมมิคที่ว้าวมากๆนะนี่ รถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ แม่น้องออนิวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เอามาเป็นกิมมิคในการนำเสนอนะครับ ก็จะมี 2 รุ่นก็คือ Isuzu D-Max ที่เป็นสีดำกับสีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์นะ สีเงินบรอนซ์นะครับผมตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างว้าวพอสมควรเลยสำหรับคนไทยแบบเราๆนะ จุดขายของเขาครับผมก็คือนอกจากตัวรถคอกครับกระบะซิ่งนะครับ เก็บของนี่นะสวยงามตรงนี้มา แล้วก็มีนี่ฮะ คำคมนะครับ ติดท้ายรถนะ เรียกว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย ไม่ใช่วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ หวานเจี๊ยบ รถคันนี้สีเขียว แก๋ว เดี๋ยวรู้จัก พลัง 1.9 คอกซิ่ง ไอเราก็เท่ซะด้วย สวยพี่สวย มือใหม่หัดซิ่ง ไม่เน้นซิ่ง เน้นวิ่งหาตังค์ ไม่พูดมากเจ็บคอ เต็มคาราเบล เฟี้ยวเงาะ เฉียบ อย่าจี้ตูด ระดับหัวจ่ายก็ใจมันรัก หมูกระทะไม่เคยทำร้ายใครจับ จัดจ้านในย่านนี้บารมีพ่อแม่ รถซิ่งวิ่งทำกิน ถ้าแรงก็แซงไปเลย เบาได้เบา นี่ ถือว่าแบบ เป็นแบบ คำเฉพาะคำคมเลยนะ ของกลุ่มแนววัยรุ่นสร้างตัวนะครับ รถวิ่ง รถซิ่งนะครับผม ก็เห็นปุ๊บ โอ้โห ต้องเก็บไว้สักอันนึงอะที่ระลึกนะ เพราะว่าคงไม่ได้แกะนะ แต่คงแบบเก็บไว้ที่ระลึกเพราะมันสวยมากๆครับ คือไอเดียเนี้ยก็เจ๋ง ไอตัวนี้ก็ไม่เบาฮะ ผมถือว่าเขาออกแบบมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ของมันต้องซื้อต้องมีเลยนะครับ และ Isuzu D-Max ด้วยนะ นี่มจ 1964 นะครับผม Majorette นะครับ 1964 นี่ผมคาดเดาว่าเป็นปีของผู้ผลิตนะครับ ก็คือไอ้ค่าย Majorette เนี่ยตั้งแต่ปี 1964 แหละ ก็เลยเล่นกิมมิกนี้ได้นะครับ มาง่ายๆแค่นี้แหละยังไม่ได้แกะให้ดูนะ เพราะว่าผมคงเก็บที่ระลึกแบบนี้นะครับ ดูรถแล้วก็สวยงามดีนะ แล้วก็ถ้าใครอยากแต่งซิ่ง ผมก็แนะนำไปโมเพิ่มนะครับ ทาสีลงสีเพิ่ม อยากจะเป็นลายไหนแล้วติดสติกเกอร์เนี่ย รับรองเฟี้ยวเงาะแน่นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้มาแบบสั้นๆครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ วัยรุ่นสร้างตัว